สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวา พาท่านล่องใต้อีกแล้วนะครับ ก็มาชม2เหรียญครับ ก็คือเหรียญ รุ่นเหรียญเลื่อนนะครับ เหรียญเลื่อน2ของวัดช้างให้นะครับ ปี36 เป็นเหรียญเลื่อนของ ท่านพระครู อนุกูลปริยัติกิจนะครับ ก็ เป็นนับเป็นเหรียญเลื่อนรุ่น2นะครับ ปี36 กับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญ พุทธซ้อนนะครับ ปี39นะครับ ซึ่งสร้างโดย พระครูอนุกูลปริยัติกิจเหมือนกันนะครับ ก็คือในยุคของ หรือหลวงพ่อสวัสดิ์นั่นเองนะครับ หลวงพ่อสวัสดิ์เนี่ยก็สร้าง เหรียญนะครับ ถือว่าเป็นยุค วัตถุมงคลยุคที่2ของวัดช้างให้ที่ต่อจากพระอาจารย์ทิมนะครับ ที่มีความโด่งดัง ต่อมานะครับ หลวงพ่อสวัสดิ์หรือพระครูอนุกูลปริยัติกิจเนี่ยนะครับ ก็ได้สร้าง ตั้งแต่ปี22นะครับ มีเหรียญเสมาเล็ก เหรียญเม็ดแตงนะครับ แล้วก็ ปี24ก็คือพระเนื้อว่านรุ่นแรกรุ่น พระเนื้อว่านรุ่น24นะครับ แล้วก็เตารีด24ก็เป็นพระที่ได้รับความโด่งดัง ได้รับความนิยม เล่นหากัน ทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นที่ท่านได้สร้างแล้วก็ มีผู้คนเนี่ยนิยมมากมายนะครับ นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีความนิยมต่อจากของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้เหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็อยากจะมาดูว่าเหรียญ เลื่อน2ปี36เนี่ย เหรียญที่นำให้ชมเนี่ยเป็นเหรียญ บล็อกอะไรนะครับ จริงๆแล้วเหรียญเลื่อนปี36เนี่ยมี มากมายหลายบล็อกนะครับ มีทั้งบล็อกวงเดือน บนวงเดือนล่าง มีบล็อกหน้าซาลาเปานะครับ บล็อก กนกขีดนะครับบล็อก ไหลขีดบล็อกวงเดือนบนวงเดือนล่างนะครับ บล็อกวงเดือนล่างก็คือบล็อกเงินนะครับ แล้วก็ มีบล็อกธรรมดาด้วยนะครับ แต่วันนี้ที่นำมาให้ชมก็คือบล็อกเงินวงเดือนล่างนะครับ ที่ผม ได้มาเนี่ย จริงๆก็ ตอนแรกๆก็ไม่ทราบหรอกครับว่าแท้หรือเปล่า ก็เห็นของวัดช้างให้ไอ้รุ่นหลังๆเนี่ยเราก็เลย ผมก็ เก็บมาไว้ก่อนนะครับ ตอนนั้นดูไม่เป็นต้องยอมรับนะครับว่า ไม่ทราบเหมือนกันว่าเหรียญรุ่นใหม่มี รุ่นไหนอย่างไรบ้าง เพราะว่าวัดช้างให้เนี่ย เพิ่งจะได้รับความนิยมตอนช่วงหลังนะครับแรกๆเนี่ย ที่ผมสะสมเนี่ยเขาก็จะเน้นปี24นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือเหรียญรุ่น4รุ่น3นะครับ ที่ผมยังพอ มีพอเช่าหาหรือเก็บมาได้เนี่ยนะครับ ต่อมาเนี่ยเหรียญก็เป็นเหรียญของพระอาจารย์นอง มาเหรียญรุ่นนี้ผมก็ เห็นว่า สวยงามดีน่าจะไม่ปลอมนะครับก็เลยเช่าหาเก็บมานะครับตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้พอมาดูก็เลยอ๋อทราบแล้วว่า เป็นบล็อกอะไรที่เขาเล่นนะครับ คือผู้นิยมสะสมเนี่ยก็ มีการแยกบล็อกมีการที่จะเล่นหาให้เป็น มาตรฐานนะครับเขาก็ เป็นสายตรงเนี่ยเขาก็จะเล่น พิจารณาแยกบล็อกตาม ความนิยมตาม พุทธลักษณะ แล้วก็ตามจำนวนมากน้อยแตกต่างกันนะครับราคาเช่าหาก็จะแตกต่างกัน บล็อกเงินวงเดือนล่างนะครับอันนี้เป็นบล็อกของเนื้อเงิน นะครับถ้าบล็อกเนื้อเงินเนี่ยก็จะมีวงเดือน เนี่ยนะครับเส้นโค้งๆเนี่ย เส้นโค้งๆเนี่ยนะครับใต้ฐานบัวเนี่ยก็จะเรียกบล็อกวงเดือนล่างนะครับ แล้วก็จะมีจุดไข่ปลา2จุดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลองส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะเส้นวงเดือนเนี่ยชัดเจน ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ เม็ดไข่ปลา นะครับเม็ดไข่ปลาก็มี ตรงกันเลยนะครับ นะครับเนี่ยเม็ดไข่ปลา2จุดนะครับ แต่ที่อยากให้ท่านพิจารณาเหรียญแท้ไปด้วยนะครับนอกจากดูบล็อกแล้วเนี่ย ก็ทั้งดูความเก๊แท้ด้วยนะครับเนี่ยเส้น ที่ศีรษะของหลวงพ่อเนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับของหลวงปู่เนี่ยก็จะมีอันเนี้ยมีความ ขยื่นเล็กน้อยนะครับ เป็นรอย คมๆหรือเป็นรอยตัดที่ศีรษะหลวงพ่อเนี่ยนะหลวงปู่เนี่ยนะครับ และจมูกเนี่ย ก็โด่งนะครับเป็นสันเลย แต่ว่าก็จะมีรอยขยื่นเล็กน้อย นะครับ เนี่ยมีความ เหมือน มีความขยื่นเหมือนบล็อกขยื่น แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะขยื่นนะน่าจะเป็นบล็อกทั้งเป็นอย่างนี้เอง ทำให้เห็นว่าจมูกเนี่ยคมชัดนะครับ แล้วก็เส้นสายเนี่ยท่านดูกระแสเหรียญ กระแสในตาของ เนี่ยกระแสในตาที่ ส่องไปลึกๆเนี่ยยังมีเส้น เป็นเส้นเสี้ยนเป็นกระแสอยู่ในใต้ตาของหลวงพ่อให้หลวงปู่นะครับ แล้วก็เนี่ยเส้นกระแสเหรียญเนี่ย วิ่งสวยมากเลยนะครับตรงไหล่นี่ก็ชัดเลยนะครับตรง ศีรษะนะครับก็ชัดเจน ตรงนี้ก็ชัดนะครับตรงเนี้ย ตรงยันเนี่ยตรงพื้นยันเนี่ยเห็นไหมฮะกระแสเนี่ยวิ่งสวยมากเลยนะครับ แล้วก็หูเหรียญนะครับ หูเหรียญนี่ต้องมีเนื้อข้างหูเหรียญหน่อยหน่อยนะฮะไม่ได้ตัด เป็นโดนัทไม่ได้ตัดโค้งตามหูเหรียญ นะครับ แล้วก็ตรงขอบของหูเหรียญเนี่ยก็มีเส้นเส้นเนี่ยเห็นไหมฮะ วิ่งด้วยนะครับกระแสเหรียญเนี่ยเห็นไหมสวยมาก ถ้าท่านดูอย่างนี้ผมว่า แยกเก๊แท้ไม่ยากเลยนะครับเนี่ยฮะ กระแสเหรียญวิ่งสวยจริงๆเหรียญนี้ทำไปทำมาก็เป็นเหรียญสวยนะครับไม่ได้ใช้เหมือนกัน นะครับที่ ใต้หูของหลวงปู่นะครับมีเส้น เสี้ยนวิ่งลงมาด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีในหูก็มีเส้นนะครับ เห็นอย่างนี้ก็ น่าจะชี้แยกเก๊แท้ได้เลยนะครับกระแสเหรียญเนี่ยของ ปลอมของถอดเนี่ยเขาไม่คมอย่างนี้หรอกครับแล้วเนี่ย ในร่องแขนนะเห็นไหม ร่องแขนก็มีกระแสวิ่งนะครับ แล้วก็ที่สังคติเนี่ยมีเส้นซ้อน ชัดเจนเลยนะครับ ดูไม่ยากนะครับแล้วก็ที่ปลาย สังคติปลายจีวรเนี่ยนะครับมีเส้น เล็กๆพลิ้วๆต่อลงมานะครับแล้วก็ในซอกแขนเนี่ยก็มีเส้นกระแสเหรียญวิ่งด้วย นะครับ แม้แต่แขนนะครับ แขนก็ยังมี แขนยังมีกระแสเลยครับ กระแสเนี่ยวิ่งไปทั้ง เหรียญเลยนะฮะ นะครับเห็นผิวอย่างนี้แล้วก็ ดูไม่ยากนะครับที่มือหลวงปู่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในร่อง เอวนะครับของหลวงปู่เนี่ยก็ยังมีเส้นเสี้ยนวิ่ง แยกตรงนี้ก็มีรอยเขยื้อนนิดหนึ่งนะรอยตัด ตรงหน้าตักเนี่ยเข่าซ้ายของหลวงพ่อกับหลวงปู่ก็ หรือด้านขวาของเรานะครับ ที่หน้าตักท่านก็มีเส้นวิ่งนะครับเส้นเกลาบล็อก คำว่าเส้นเกลาบล็อกแล้วก็ที่บัวนะครับ ส่วนบล็อกวงเดือนล่างก็อันนี้ก็เห็นลางๆนะครับ เห็นชัดนะครับแต่ว่าพอขยายแล้ว มันความคมมันก็เลย จางไปพอเราไปดูเส้นละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยมาดูเส้นใหญ่ๆ ก็ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ที่ ดอกจันล่างก็ต้องมีขีดอย่างนี้นะครับ นอกนั้นก็คมชัดหมด นะครับตัวอักษรเนี่ย เป็นตัวตัวเลยนะครับมีเส้นเกินนิดนึง เส้นขีดจากทอทหารลงมานะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย สระอำกับ ไม้โทเนี่ย เขาไม่ได้ซ้อนกันนะเพราะที่ไม่พอแล้วก็ไม้เอกสระอีเหยียบเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านเห็นให้ดูผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญเนี่ย สวยงามมากนะครับเส้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเส้น ผ่านสระเอผ่านหอหีบเนี่ยนะครับ ดูอย่างนี้ก็เทียบจะชี้ได้แล้วว่าแท้แน่นอน นะครับ หลวงพ่อเนี่ยนะครับพูด ท่านจดจำไว้นะครับตัวอักษรจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีตัวเด็กนี่มีเส้นซ้อนกันหน่อย นะครับในกระหนกนี่ยังมีเส้นกระแสเลยนะครับ กระแสเหรียญในร่องกระหนกเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงใต้ ตรงใต้เส้น ตัวนะเนี่ยยังมีกระแสวิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ด้านหน้านะครับ จะดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมีหลายบล็อกนะครับแต่ว่าบล็อกเนี่ย เหรียญเนี่ยเป็นด้านหลังบล็อกซาลาเปาเขาบอก บล็อกซาลาเปาดูตรงไหนครับด้านหลังบล็อกซาลาเปาดูตรงนี้นะครับ ที่ หลังตัวยะเนี่ยนะครับ นะโมพุทธายะเนี่ยนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยมีไข่ปลาที่ใต้ตัวยะนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ดูตามเบสิกนะครับเนี่ยตัวใต้ตัวยะนี่มี เม็ดไข่ปลาแล้วก็มีผดตรงเหนือปริยัตินะครับ แล้วก็มีไข่ปลาตรงใต้รอเรือ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ดูตาม เขาว่าก่อน เห็นไหมครับอันนี้มีแน่นอน อันนี้เป็นด้านหลังบล็อกซาลาเปาเขาบอก นะครับ พอดีมีเหรียญเดียวก็ให้ท่านดูเหรียญเดียวก่อนนะครับ แล้วก็ท่านดูกระแสเหรียญนะกระแสเหรียญเนี่ยวิ่ง แม้ในซอก นะครับวิ่งชัดเจน แล้วก็ผดนี่นะผดตรงปริยัตินะครับเนี่ยผด มีผด แล้วก็ตัวรอเรือนะครับมีเนี่ยมีไข่ปลาชัดเจนนะครับ เนี่ยมีไข่ปลาชัดเจน คราวนี้มาดูความผิวเหรียญนะครับ เนี่ยผิวเหรียญเนี่ยเห็นชัดเลยนะฮะยังไม่ต้องลงกล้องก็ยังเห็นเลย เนี่ยผิวเหรียญเนี่ยเป็นกระแสวิ่งอย่างนี้เลยนะครับ ผิวเหรียญเนี่ย ถ้าเหรียญไม่ได้ใช้เนี่ยลมอย่างเงี้ยลุ้งยังขึ้นเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอียงให้ท่านดู เนี่ยผิวเหรียญเนี่ยเป็น เห็นไหมเป็นเสี้ยน ผิวเหรียญสวยมากเลยนะครับเนี่ยเป็นเส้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 นอยู่ ภายในนะครับ หาล่องหาให้หา แสงให้ดีนะจะเห็นชัด นี่ฮะอย่างเงี้ย เป็นทั้งเหรียญเลยนะครับเป็นทั้งเหรียญเลย ต้องหา นี่นะครับเนี่ย ผิวเป็นทั้งเหรียญนะผิวเนี่ย เป็นรอยกระแสวิ่งอย่างนี้ทั้งเหรียญเลย นะครับวิ่งถึงข้างล่างนี่เลยนะ อันนี้ดูโดยภาพรวมนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวกระหนกก็คมชัดนะครับ คราวนี้มีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือบล็อก ตัวตัด นะครับ เนี่ยถ้าตัวตัด เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวตัดอย่างนี้เขาเรียกตัวตัดธรรมดา นะครับ เนี่ยตัวตัดบล็อกธรรมดาแล้วฟันห่างหน่อยนะครับ ฟันเขาจะเป็นซี่ห่างหน่อย นะครับดูนี้ง่ายกว่า นะครับตรงนี้ดูง่ายสุดนะ แล้วก็มีรอยฉีกนะครับ เนี่ยต้องมีรอยฉีกแบบนี้นะครับไม่ใช่ตัดสุดนะ แล้วก็มีรอยฉีกอย่างนี้มีเส้นตรงเนี้ย เส้น อย่างนี้ก็ถือว่าแท้ก็แบบนี้นะเส้น เนี่ยจะมี เส้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทัวเหรียญเลยนะครับ เป็นรอยฉีก ครึ่งหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะ มีฟันเยอะหน่อยนะครับ ข้างนี้ก็จะชัดเจนนะครับ ตัดฉีกครึ่งหนึ่ง ตรงหูเหรียญก็ดูให้ดีนะหูเหรียญก็ จะมีขีด นะครับหูเหรียญก็มีขีดขีด นี่นะครับหูเหรียญก็ ขีดชัดเจน ครับเหรียญนี้ก็ ชัดเจนนะครับดูไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญพุทธซ้อนปี39ต้องใช้เวลาสักเร็วหน่อย พุทธซ้อนปี39ก็ดูตรงตาอาจารย์ทิมให้ดีนะ ตาอาจารย์ทิมต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีตาด้าน ซ้ายมือซ้าย ตาซ้ายของอาจารย์ทิมหรือขวามือของเราเนี่ยนะครับกลมแล้วก็มีเส้นอยู่ข้างใน นะครับตาขวาของท่านก็เหมือนกันนะครับแต่ว่า ตาขวาเนี่ยจะกลม น้อยกว่านะครับแล้วก็มีเส้นขีดอยู่ข้างใน แต่ว่าเปลือกตาท่านจะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีความคมชัด นะครับ หางตา ขวาเนี่ยต้อง คม แล้วก็ในซอกหูเห็นไหมซอกหูนี่ต้องลึกนะครับ แล้วก็มีเส้นต่างๆแบบนี้ แล้วก็ปลายคางหลวงปู่ทวดนะครับ ต้องมีเนื้อ เป็นอย่างนี้นะครับปลายคางหลวงปู่ทวดเนี่ยต้องมีเนื้อเกิน แล้วก็มีเส้นเสี้ยนต่อมาถึง ศีรษะอาจารย์ทิมนะครับ เหมือนเส้นผมนะครับอาจารย์ทิมก็มีเส้นผม เยอะแยะเลยนะครับ ขนาดเหรียญนี้เป็นเหรียญใช้นะฮะยังมี เส้นผมมีอะไรที่ ชัดเลยนะครับ ถ้าเหรียญไม่ได้ใช้เนี่ยน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ อันนี้ยังคมเลยนะครับ แล้วก็หน้าหลวงปู่ทวดก็ต้องมี เหมือนเม็ดตานะครับมองเห็นเหมือนเม็ดตา ชัดๆอย่างนี้เหมือน มีความลึกพอสมควรนะครับ ที่จมูกที่มีร่อง แล้วก็ที่เขาบอกให้ดูตรงนี้ก็คือดู มีเนื้อข้างหูเหรียญนะครับต้องมีเนื้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงไม้เอกต้องเป็นหยดน้ำนะครับ ไม้เอกคำว่าหลวงพ่อทวดเนี่ยเป็นหยดน้ำแล้วก็ พื้นเหรียญตรงนี้จะขรุขระขรุขระ อันนี้ลืมบอกไปว่าเป็นบล็อก มีพศนะครับ แต่เป็นพศลางๆนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกธรรมดาเขาบอกบล็อกธรรมดามีพศ เหรียญนี้เป็นเหรียญใช้ก็เลยมีสนิมมีอะไร แต่ก็ยังมีความลึกนะครับ เนี่ยแล้วยังมีเส้น กระแสเหรียญนี่ยังมีอยู่เลยเนี่ย มีอยู่ตรงใต้นี้หน่อยหนึ่ง ยังพอเห็นความ เห็นลมดำเก่าอยู่นะ แล้วก็ตัวนะครับหูจานทิมเนี่ยต้องลึกๆอย่างนี้นะครับมีเส้น ที่ข้างหูด้วยนะครับ ที่หูด้านหูขวานะครับหรือซ้ายมือเราเนี่ยก็จะมีเส้นซ้อน นะครับแล้วก็ยังมี เส้น เสี้ยนนะครับมีเสี้ยนมีเนื้อเกิน เชื่อมระหว่างแก้มกับหูนะครับหูมีติ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเส้นอยู่ในหู ขนานกัน นะครับ ที่หูก็ยังมี กระแสวิ่งอยู่เลยนะครับ ตัวช้าง นะครับ ช้างก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านมีของแท้อยู่ในมือก็หยิบมาเทียบกันหรือมีเหรียญในมือก็ลองเทียบดูนะ ครับเนี่ยเส้นตัวอักขระยันต์นี่ยังมีเส้นเสี้ยน นะครับมาที่แขนอาจารย์มาแขนหลวงปู่ทวดเลยนะครับ ในร่อง กระหนกดอกจันนะครับ เนี่ยสระอูไม่เต็มนะสระอูไม่เต็ม บล็อกก็น่าจะมีหลายบล็อกนะครับแม้ว่าจะเป็น บล็อก มีพศเนี่ยก็อาจจะมีหลายบล็อกได้นะครับแต่ว่า ในรายละเอียดเนี่ยผมว่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ เบสิกอะไรตาเตนะฮะ ความคมความมีเสี้ยน ด้านหลังนะครับตัวตุ๊กตานี่ต้องเป็น เหมือนว่าวจุฬาเหมือนว่าไม่ใช่เหมือนว่าวปักเป้า นะครับช้างก็ มีตานะครับ มีปากซ้อน เนี่ยพศ 2539แต่ว่าลางๆนะครับ แล้วก็ช้างด้านนี้ นะครับลักษณะไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังเห็นเป็นตัวนะเห็นเป็นตัวช้าง ความบุบความผิวเนี่ยนะก็จะมี เจดีย์อันนี้ก็จะไม่เต็มนะฮะ มีทั้งเต็มและไม่เต็มนะฮะ ก็มีความแอ่นเล็กน้อยนะฮะแอ่นตรง ตัวอักษรเนี่ยจะนูนนะครับ แต่ว่า ระหว่างพื้นเหรียญกับตัวอักษรเนี่ยจะมีความแอ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คำว่าหลวงปู่สถูป ตรงนี้ต้องชัดเจนนะครับ สถูปหลวงพ่อทวด หูเหรียญก็ต้องลักษณะนี้นะครับเป็นธรรมชาติปิ้นเล็กน้อย หูเหรียญก็จะเยื้องไปทาง ซ้ายมือของเราเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยังมีรอยปิ้นที่ รอยคมๆนะครับรอยคมๆที่มุมนะครับเห็นไหม รอยคมๆที่มุมทั้งสองข้าง นะครับ อันนี้ก็ยัง ใช้ไม่มากนะครับยังพอเพียงลมดำเปิด นะครับในเนี่ยเห็นไหมในพื้น ตรงร่องกระหนกเนี่ยยัง มีเส้นเลยนะครับตรงหัวกระหนกเนี่ยนะครับ อันนี้มาดูขอบตัดครับขอบตัดเนี่ยจะช่วยได้มากเลยนะครับ ขอบตัดต้องเป็นอย่างนี้นะครับตัดฉีก นะครับ ตัดฉีก แล้วก็ด้านนี้ จะชัดเลยว่าต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ ต้องเป็นเฟืองๆอย่างนี้นะครับตรงปลาย ด้านซ้ายเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเฟืองชัดเลยนะครับด้านนี้ ด้านอื่นไม่ชัดแต่ตรงนี้ต้องชัดนะครับตรงเนี้ย ตรงด้าน7 นาฬิกาเนี่ยนะครับ ตรงใต้พระครูวิสัยโสพลเนี่ยนะ ต้องเป็นเฟืองอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า เหรียญแท้ก็อันนี้เป็นจุดสำคัญเลย ถ้าเป็นเฟืองอย่างนี้ก็ น่าจะแท้นะครับตรงอื่นไม่ชัดแต่ตรงนี้ ตรงขอบเหรียญต้องชัดนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ตัดฉีกนะครับ ก็จะตัดฉีก มาถึงนี่นะครับตรง ตัดฉีกเกือบทั้งเหรียญแต่ว่าพอตรง ปลายตรง7 นาฬิกาเนี่ย จะมีเฟืองชัดเลยอันนี้ก็ตัดฉีก นะครับ นี้ก็ตัดฉีก แต่พอตรง7นาฬิกาเนี่ย พอ7นาฬิกาเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะเห็นเป็นเฟืองเลย เห็นรอยบั้งชัดเจนเลยนะครับ ตรง7นาฬิกานะครับ อันนี้ก็คือจุดสำคัญนะครับ เพราะบางทีเหรียญเนี่ย อาจจะไม่คม นะครับ หรือมีสภาพใช้ ก็อาจจะทำให้ดูยากหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการพิจารณาเหรียญ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ รุ่น เลื่อน2แล้วก็รุ่น พุทธซ้อนปี39นะครับ เหรียญเลื่อนปี36และพุทธซ้อนปี39วันนี้บูนสามวาก็ใช้เวลามามากแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ